ลำโพงไร้สายแบบหิ้วนะครับซึ่งเป็นลำโพงที่เคลื่อนที่พกพาได้สะดวกนะครับ สวัสดีครับผมนัท Audiocity นะครับวันนี้ครับผมอยู่กับลำโพงไร้สายแบบหิ้วนะครับซึ่งเป็นลำโพงที่เคลื่อนที่พกพาได้สะดวกนะครับก็จะเหมาะกับคุณครูหรือวิทยากรนะครับที่ต้องการจะพกพาเสียงไปใช้ในที่ที่ไม่กว้างมากจนเกินไปนะครับเช่นห้องเรียนหรือลานเล็กๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงที่เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับสเปคตัวนี้ครับลำโพงจะมีขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับกำลังวัตต์จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์มีช่อง USB SD Card นะครับสำหรับเล่นไฟล์ MP3 ก็ได้นะครับและมีวิทยุ FM ในตัวนะครับและสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth กับสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับสำหรับของที่เราจะได้มากับตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับก็จะมีไมค์ wireless สามแบบนะครับเป็นแบบมือถือหนึ่งอันนะครับอันนี้ครับเป็นไมค์ไว้ครอบหัวนะครับต่อมาเป็นไมค์ไว้หนีบปกเสื้อนะครับมีถ่าน เก้า โวลต์ให้สองก้อนนะครับมีรีโมทสำหรับควบคุมลำโพงนะครับและสุดท้ายเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ตัวเครื่องและเก็บอุปกรณ์นะครับสำหรับระยะการส่งสัญญาณของไมค์ wireless นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบห้า เมตรนะครับเดี๋ยวต่อไปครับผมจะทดสอบไมค์ทั้งสามแบบให้ได้ชมกันนะครับโดยเริ่มจากไมค์มือถือนี้ก่อนนะครับครับทดสอบครับหนึ่ง สอง สาม สี่สวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่เช็คเช็คสวัสดีครับครับอันนี้ก็เป็นไมค์แบบครอบหัวนะครับโดยเราต้องเสียบไปที่เครื่องส่งสัญญาณก่อนนะครับทดสอบครับหนึ่ง สอง สาม สี่สวัสดีครับเช็คเช็คสวัสดีครับสุดท้ายนะครับก็เป็นไมค์แบบหนีบปกเสื้อนะครับทดสอบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ทดสอบสวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่สำหรับความยาวของสายไมค์ที่เป็นไมค์สาย wireless หนีบปกเสื้อกับครอบหัวนะครับก็จะยาวประมาณประมาณนี้นะครับประมาณหนึ่งเมตรได้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างหลังจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างครับสำหรับปุ่มปรับต่างๆนะครับด้านบนนะครับเริ่มจากทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นปุ่มปรับ volume สำหรับ MP3 วิทยุ FM หรือ Bluetooth นะครับถัดมาครับก็จะเป็นปุ่มปรับ Echo นะครับหรือเสียงสะท้อนนั่นเองนะครับถัดมาอีกอันหนึ่งครับเป็นปุ่มปรับโทนนะครับไว้ปรับโทนเสียงพูดจาก Microphone นะครับถัดมาครับก็เป็นปุ่มปรับ aux in นะครับไว้สำหรับปรับเสียงเครื่องเล่นต่างๆที่เอามา input ตรงนี้นะครับถัดไปทางด้านขวานะครับจะมีสองปุ่มนะครับเป็น volume ของไมค์นะครับโดยด้านซ้ายมือนะครับจะเป็น volume ของไมค์สายนะครับและด้านขวามือครับเป็น volume ของไมค์ wireless ทั้งสามอันที่มากับตัวเครื่องนะครับถัดมาด้านล่างนะครับจะเป็นหน้าจอนะครับไว้แสดงผลเวลาเราเล่นวิทยุ FM หรือไฟล์ MP3 ที่มาจาก USB หรือ SDcard นะครับโดยด้านซ้ายมือครับจะเป็นช่องสำหรับ USB ครับและลงมาด้านล่างเป็นช่องสำหรับเสียบ SDcard นะครับสำหรับปุ่มด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่มที่ไว้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆนะครับเวลาที่เราใช้วิทยุ FM หรือเล่นไฟล์ที่มาจาก USB หรือ SD card นะครับ ก็จะสามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลยนะครับ ด้านขวาสุดนะครับ ก็คือไว้สำหรับกดเชื่อมต่อ Bluetooth กับสมาร์ทโฟนของเราก็ได้นะครับสำหรับช่อง สาม ช่องนะครับ เป็นช่องไมค์หนึ่งไมค์สองและไมค์สามนะครับ ก็สามารถนำไมค์ที่เป็นสายเนี่ยมาเสียบต่อเพิ่มได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้าน Audiocity สาขา ซี ดี ซี นะครับ หรือคลิกเข้ามาชมที่เว็บไซต์ audio city to you dot com นะครับ และถ้าหากถูกใจคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ